สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิด เป็นฉบับวันพฤหัสบดีที่1เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ให้ชื่อว่า 14 สิงหาชี้ชะตาลุงป้อมพลังประชารัฐลุ้นสุดท้ายคดีเศรษฐา เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยกรองสถานการณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมี ชุดความคิดอยู่2ชุด ในพรรคพลังประชารัฐ ชุดความคิดแรกเนี่ยคือชุดความคิดที่บอกว่าพรรคควรจะอยู่นิ่งๆครับ ทำตัวเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ดีเพื่อรักษา สถานภาพที่มีอยู่ในขณะนี้ ซึ่งชุดความคิดนี้เป็นชุดความคิดของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในฐานะแม่บ้านพรรค ที่ก็ทำหน้าที่ประสานกับพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยนะครับ นี่เป็นชุดความคิดที่หนึ่ง อีกชุดความคิดหนึ่งเนี่ยคือชุดความคิดที่บอกว่าพรรค ไม่ควรจะอยู่นิ่งๆครับ แต่ต้องดิ้นรนแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรี หรืออย่างน้อย ก็เป็นการรักษาผลประโยชน์ของพลังประชารัฐทั้งเรื่องของโควต้ารัฐมนตรี ทั้งเรื่องของเก้าอี้ของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งเรื่องการป้องกันตนเองหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจ้องที่จะเขี่ยให้พ้นจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมองว่าชุดความคิดของคนที่ต้องการให้พรรคอยู่นิ่งๆเนี่ยเป็นชุดความคิดของผู้ที่พอใจในสถานะของตัวเอง เพราะว่ามีตำแหน่งอยู่แล้วไงครับถึงไม่เดือดร้อนตลอดจนยกพรรคไปแนบชิดกับพรรคแกนนำทำตัวไม่ต่างอะไรกับพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ ชุดความคิดนี้เขามองเห็นได้จากการเคลื่อนไหวของนายสามารถเจนชัยจิตวณิชซึ่งเคยเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และก็เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่กลายมาเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคนใกล้ชิดของพลเอกประวิตรในเวลานี้ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับการเคลื่อนไหวของนายสามารถเนี่ยยังดูเหมือนกับจงใจเดินเป็นเส้นขนานกับสิ่งที่ กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสต้องการนะครับ นายสามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และก็รัฐบาลชุดนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัส แล้วก็สสของพรรคที่กำลังทำงานไปด้วยดีกับรัฐบาลเนี่ยเขาไม่พอใจ สามารถไปชักชวนตระกูลอยู่บำรุงมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ให้พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นคนไปคุยแล้วก็เปิดตัวทั้งที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงยังเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอยู่เลยนะครับ ในวันอยู่บำรุง ก็เคยเป็นสสกทมของพรรคเพื่อไทยมาแล้ว แต่กลับจบไม่สวยกับตระกูลชินวัตรและก็พรรคเพื่อไทย เรื่องนี้เนี่ยทักษิณชินวัตรย่อมไม่พอใจเช่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสที่เป็นตัวประสานกับพรรคเพื่อไทยอยู่ กลุ่มลายสสของพรรคพลังประชารัฐที่เดือดด่าทอการกระทำของนายสามารถ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสสในสายของร้อยเอกธรรมนัสแทบทั้งสิ้นแหละครับ ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสด่านายสามารถผ่านสื่อถึงขั้นขู่ว่าจะถูกขับอีกคำรบหนึ่งเนี่ยแต่นายสามารถกลับไม่ยี่หร่าละครับตรงกันข้ามยังดูเหมือนท้าทายอีกต่างหาก ถ้าเกิดว่ากันปอนต่อปอนเนี่ยนายสามารถกับร้อยเอกธรรมนัสเหมือนกับมวยคนละชั้นเหมือนกันนะครับ และศักยภาพของร้อยเอกธรรมนัสในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้เนี่ยย่อมเขี่ยนายสามารถได้อย่างง่ายดาย แต่วันนี้นายสามารถยังอยู่และยังเดินหน้าพา คนที่เคยเป็นสสตลอดจนสสปัจจุบันบางพรรคเนี่ยเข้ามาเป็นกองกำลังของพลเอกประวิตรอย่างต่อเนื่องและก็โจ่งแจ้ง พฤติกรรมมันกลายเป็นการตอกย้ำเกี่ยวกับกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าเจ้าของบ้านรอยต่อเนี่ยกำลังซ่องสุมกำลังเพื่อคิดการใหญ่ มันยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับนายใหญ่แห่งพรรคเพื่อไทย คือในทางการเมืองเนี่ยนะครับสามารถไม่ได้จัดอยู่ในระดับแกนนำหรือมีเครดิตอะไร แต่ว่ากันว่าที่เข้าไปใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรได้ทั้งที่เคยถูกตะเพิดออกจากพรรคมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าพ่อของนายสามารถเป็นเพื่อนกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามีใครบางคนให้การหนุนหลังนายสามารถให้เดินแบบนี้เพื่อคานกับร้อยเอกธรรมนัสซึ่งทุกวันนี้ถูกมองว่าทำตัวเสมือนกับเป็นคนของพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังเหมือนกับเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายเพื่อกำหนดชะตากรรมของพรรคพลังประชารัฐกับพลเอกประวิตรด้วยนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 14 สิงหาคม วันนั้นนอกจากจะเป็นวันชี้ชะตาของนายเศรษฐาในมือศาลรัฐธรรมนูญกรณีการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ยังต้องถือว่าเป็นวันที่จะต้องมีการชี้ชะตาพลเอกประวิตรด้วยนะครับการซ่องสุมกำลังดึงเอาคนที่เคยเป็นสส และคนที่เป็นสสอยู่แล้วเข้าบ้านป่ารอยต่อเพื่อรองรับหากนายเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้ พลเอกประวิตรก็จะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแม้จะยากก็ตามนะครับ เพราะถ้าหากว่าเศรษฐาหลุดย่อมมองได้เหมือนกันนะครับว่ามนต์ของบ้านป่าก็ยังขลังอยู่ดี ตรงกันข้ามครับ ถ้าหากว่านายเศรษฐาได้ไปต่อนั่นย่อมหมายความได้เหมือนกันว่า บ้านป่ารอยต่อหมดมนต์ขลังแล้วนะครับและเตรียมที่จะได้รับแรงกระแทกอย่างหนักจากนายใหญ่แน่นอน พรรคพลังประชารัฐอาจจะถูกเขี่ยพ้นจากการเป็นรัฐบาล หรือถ้าไม่ถูกเขี่ยก็จะได้รับการดูแลต่อเพียงกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสและก็สสบางส่วนที่ไม่ได้ร่วมในยุทธการครั้งนี้เท่านั้น บางคนอาจจะไม่ได้ออกจากพรรคหรอกครับแต่ไปร่วมกิจกรรมกับบ้านใหม่ซึ่งไม่ต่างอะไรกับผึ้งแตกรัง รวมไปถึงเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะถูกริบคืนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ 14 สิงหาคมเนี่ยจึงเป็นวันที่มีความหมายเหลือเกินกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ มีความหมายเหลือเกินครับ